สวัสดีครับกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับมากันต่อครับกับ EP รู้สึกจะ EP 4 แล้วนะ EP 4 แล้วนะครับกับเจ้า trailer camper นะครับ camper นะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันจ้า พัมพัมปะละละลามตอนนี้ครับผมก็ ขึ้นลิฟต์นะครับ ซีลช่วงล่างเรียบร้อยหมดแล้วนะแล้วก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึง นะ ซีลช่วงล่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไล่ระบบแหนบนะเปลี่ยนน้ำมันเพลานะครับ ระบบแหนบเสริมแหนบเข้าไป2ตับนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับไม่งั้นมันรับน้ำหนักไม่ไหวเพราะตัวนี้น่าจะตันได้นะครับน่าจะตันหนึ่งได้แล้วก็เดินระบบน้ำตอนนี้กำลังเดินระบบน้ำกำลังเอาถังน้ำใส่ในการย่นก็จะเป็นถังน้ำนี้น้ำดีนะครับถังน้ำดีเข้า แล้วก็จะไปเติมอยู่ด้านท้ายรถนะครับนี่ เอาให้ดู นี่นะฮะตอนแรกจะเอาฝาใหญ่ๆของมอเตอร์โฮมไม่ work นะครับสู้ตัวนี้ไม่ได้ ผมก็เลยครั้งแรกว่าจะเอาตัวนั้นแหละทีเนี้ย คิดไปคิดมา เน้นหาวัสดุง่ายนะครับเผื่อท่านใดที่อยาก DIY ก็เนี่ยครับตัวนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับข้อต่อท่ออุดนะครับท่ออุดน้ำนะครับเป็นเกลียวมันก็จะมีเกลียวด้านใน นะเปิดฝาได้นะครับนี่ อึ๊บอึ๊บ นี่แล้วก็เปิดฝานะครับ โอ้ขันแน่นเลยขออนุญาตแป๊บนึง นี่ครับเปิดฝาเสร็จก็เอาสายยางเสียบเข้าไปนะ เสียบเข้าไปก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ เจาะพอดีเลยนะครับ นี่เสียบเข้าไปก็ปิดนะแค่นั้นเองนะครับในการเติมน้ำนะในการเติมน้ำแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเกจวัด นะ มันก็จะมีเกจวัดนะครับก็เดี๋ยวค่อยต่อสายไฟส่วนท่อดำๆตรงนี้ เป็นท่อดูดนะครับดูดน้ำเพราะตัวนี้มีลูกลอย ก็จะได้ดูดน้ำนะครับใช้ปั๊มตอนแรกลองตัวนี้ไม่ไหว ปั๊มตัวนี้ไม่ไหวเล็กเกินไปนะครับก็เดี๋ยว ลองเดี๋ยวไปซื้ออยู่อมรนะครับอมรรู้สึกจะ990 บาท นะตัวนั้นแรงดีแรงดีแต่ว่าสายน้ำต้องแข็งตามนะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมยกถังขึ้นนะ เดินระบบน้ำนะครับ พอเดินระบบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็ถ้ามันฟูเซตอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาลงเลย นะ นี่ครับนี่เดี๋ยวยกขึ้นไปถังตัวนี้80 ลิตรนะครับเหลือๆนะเหลือๆเพราะว่าคันนี้ไม่มีห้องน้ำอยู่แล้วเราก็แค่อาบน้ำเต็นท์ห้องน้ำอยู่ข้างนอกนะครับอาบน้ำอาบท่าก็ ปกติผมใช้50 ลิตร3คนเช้าเย็นเย็นกับตอนเช้าก็เหลือนะเหลือพอดีพอดีนะครับแต่ครับแม่บ้าน อันนี้หน่อยก็ ต้องขยันปิดน้ำหน่อยนะครับเวลาอาบจะถูสบู่ก็ปิดน้ำนะเวลา ถูสบู่เสร็จก็เวลาจะล้างสบู่ก็เปิดน้ำห้ามเปิดแช่นะครับถ้าเปิดแช่ยังไงก็ไม่พอนะ ก็ใช้มี เขาเรียกวินัยในการใช้น้ำหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นการแคมปิ้งเราต้องใช้น้ำให้ ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับส่วนคอตรงถังเนี่ยผมใช้เป็นท่อหดเพราะว่าตัวนี้มันมามัน3 นิ้วกว่า เนี่ยฮะมันมาเป็น3 นิ้วกว่าผมก็ย่นมาลดมาลดมาก็เป็นท่อยาง2 นิ้วนะครับ2 นิ้วเสร็จแล้วก็ย่นไปอีกย่นก็เป็นนิ้วหนึ่งไอ้นิ้วครึ่งนะครับก็จะใช้เป็นตัวนี้นิ้วครึ่งเพราะว่าไอ้ตัว2 นิ้วเนี่ยมันจะเป็นท่ออ่อนนะครับซึ่งมันจะพับถ้ายาวเลยมันจะพับก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะครับผมไม่เดิน PVC ยาวเพราะว่ามันซอกแซกซอกแซกนะครับในใต้รถมันซอกแซกเยอะมากนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวยกขึ้นนะครับ เดินระบบน้ำครับคือตอนนี้มันของผมทำไว้ เพื่อ service ได้นะครับเวลาเราขึ้นลงขึ้นลิฟต์อย่างเงี้ย คือเราเน้นก็คือว่าให้มัน service ได้ง่ายไม่ซ่อมเวลามีปัญหาอะไรมันซ่อมได้นะครับ นี่ครับก็จะเข้าลงเข้ารูมีอะไรก็ขึ้นลิฟต์แล้วก็ยกถังลงมาได้เลยเน้นคือ service ได้นะครับ service ง่ายทุกอย่างง่ายหมด แล้วก็วัสดุต่างๆผมก็พยายามหาง่ายๆนะครับให้ทุกท่านเผื่ออยาก DIY อะไรก็เอาผมเป็นตัวอย่างได้ไม่เน้นของมอเตอร์โฮมแท้ 100% คือวัสดุที่ใกล้มือเราหรือหาซื้อได้ง่ายก็ประมาณนี้นะ ครับตอนนี้ก็รัดแล้วครับ คือผมทำคือเน้น service ง่ายนะครับ ขึ้นลงขึ้นลิฟต์อะไรได้นะ ทำเสร็จนะครับก็จะมาไล่ระบบดูดแล้วนะครับก็คือเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปซื้อตัว เขาเรียกอะไร ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำเอาแบบแรงกว่านี้หน่อยตัวนี้มันค่อยพอค่อยแล้วเวลาไปไกลๆใกล้ๆใกล้ๆปั๊มน้ำใกล้ๆถังน้ำเนี่ยมันจะแรงอยู่นะครับพอเรายกสูงๆไปเนี่ยยกไปสูงๆเนี่ยมันจะค่อยนะครับพอแรงดันมันไม่ค่อยพอ นะก็เดี๋ยวซื้ออีกทีหนึ่งแต่ไล่ระบบน้ำเอาน้ำเอาช่องที่เติมน้ำเข้าก่อนนะเติมน้ำเข้าก่อน แล้วก็ให้มันน้ำเข้าไปข้างในให้มันเต็มที่ก่อนแล้วก็เดี๋ยว เราค่อย เดินระบบดูดเพราะว่าผมเดินท่อไว้ละนู่นท่อดำๆตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเดินท่อเข้าไปข้างใน เพื่อเอาปั๊มไว้ด้านในนะครับครับตอนนี้ก็ ติดตั้งระบบน้ำเรียบร้อยแล้วนะฮะ เติมเรามาเติมตรงนี้นะนี่ เห็นไหมครับอาจจะมืดๆเลยนะผมเติมด้านขวา เติมน้ำใส่ด้านขวานะฮะ แล้วก็ น้ำใช้ ผมจะมาใส่ตรงนี้นะครับน้ำใช้ผมจะมาใส่ตรงนี้ออกมาตรงรูนี้นะครับจะมีรูอยู่ นะ ใช้ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาห้องน้ำนะครับเอา เดี๋ยวพูดไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมจะเอาห้องน้ำไว้ตรงนี้กางเต็นท์ห้องน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดท้ายก็เป็นครัวไปส่วนฝั่งทางขวา ผมจะเป็น awning นะครับ อีกชุดหนึ่ง เผื่อนอนหลายท่านนะครับ ก็จะเป็น awning นะ awning กางออกมาแล้วก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับเอาไว้นอนอีกห้องหนึ่ง นะก็โอเคเลย เสร็จแล้วด้านในน้ำระบบน้ำผมก็ประมาณนี้นะครับเติมอย่างนี้นะอาจจะเห็นไม่เอ่ย นี่นะครับเดินท่อ จากถังน้ำนะ จากถังน้ำแล้วก็ไล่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 ไปออก ฝั่งซ้ายนะครับก็แบบง่ายๆนะแต่ว่าระดับน้ำมันยังไม่ได้นะครับระดับน้ำไม่ได้คือเติมเราต้องยัดสายยางเห็นไหม <laughs> สีเหลืองๆนี่ผมยัดสายยางมา จ่ออยู่คอนี่เลยนะ มันถึงจะเติมได้นะครับไม่งั้นมันก็สวนกลับนะสวนกลับก็เอาคร่าวๆก็แล้วกัน นะแต่ว่าก็เติมได้นะ ใช้งานได้นะครับถังน้ำเอาอยู่ดี เดี๋ยวผมจะลองเติมดูให้มันเต็มแล้วก็ลองรับน้ำหนักดูนะเดี๋ยวหามเอาไฟออกแล้วก็เอารถลง นะครับ แล้วค่อยเติมน้ำให้มันเต็มดู นะเดี๋ยวเราเติมน้ำให้มันเต็มดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกน้อง เดินระบบนะครับ เดี๋ยวเอารถลงพอดีจะทำภายในพอดีช่างไม่ว่างนะครับติดงานของรถ camper truck อยู่นะครับเป็นรถของ camper truck เลยเอาลงตามสุดเลย ติดงานคัน camper truck อยู่นะครับคัน vigo คันนั้นนะ กำลังทำอยู่นะครับทำบุภายในไล่สายไฟอะไรใหม่ช่างไม้ก็เลยไม่ว่างนะครับก็เสร็จคันนั้นที่จะมาลุยคันนี้ต่อ ดูนะครับตอนนี้เปิดน้ำแล้วใช่ไหม เปิดแล้วนะฮะ ก็ขยัดเข้าไปสุดก็ยังมีไหลกลับมาเนาะ ก็ไม่เป็นไรก็ดีกว่ามันไม่เข้าเลย นะ เนี่ยมีไหลติ้ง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 อยู่นะฮะ ก็มีไหลสวนกลับอยู่ แทงเข้าไปให้สุดเพราะว่าของผมเป็นสายอ่อนอยู่แล้วแล้วก็แทงเข้ามาจนใกล้คอถังเลยนะฮะ ก็จะดูว่าน้ำหนักมันจะรับได้ไหมไหวไหมไอตัวล้อเนี้ยนะฮะ ไม่รู้ว่าเต็มไม่เต็มเพราะว่ายังไม่ได้ใส่เก วัดระดับน้ำนะ ตอนนี้ อยู่ลิฟต์แล้วนะครับ เจ้า เทเลอร์นะครับ trailer camper นะ คันนี้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมว่าจะเอาระบบโซลาร์เซลล์ลงละนะครับ สองจิตสองใจอยู่จะลงดีไม่ลงดี นะก็ลงดีกว่านะครับเอาไว้ ใช้ไฟส่องสว่างใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำอะไรเงี้ยมันก็ยังใช้ แบตเตอรี่ของรถยนต์ได้ นะก็ไม่มีปัญหาตัวนั้น ส่วนลิเธียมก็จะใช้เป็นแอร์อย่างเดียวดันแอร์อย่างเดียวแต่ถ้าตรงไหนมี ที่ เขาเรียกอะไรล่ะ ที่เสียบปลั๊กนะครับของเอกชนมีเสียบปลั๊กพ่วงถ้ามีปลั๊กพ่วงนะครับผมก็จะใช้เป็นปลั๊กพ่วงเสียบนะครับเพราะว่าสะดวกดีนะแล้วก็แบตลิเธียมก็ไม่ต้องใช้เพราะว่าในการชาร์จ 400 แอมป์เนี่ยโอ้ เป็นอาทิตย์นะครับเป็นอาทิตย์นะก็จะเต็มนะครับใช้เวลาอยู่นะครับแต่ถ้าจำเป็นในการ ต้องชาร์จก็คือเราก็ต้องชาร์จนะชาร์จทิ้งไว้เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ผมไปเที่ยวทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ camper ครับ trailer นะ เป็นยังไงตอนนี้ก็เตรียมแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำ rack หลังคาอีกนะขึ้นไปอีกนะครับเอาไว้วาง awning วางอะไรต่างๆนะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ห้องภายในก็เรียบร้อยข้างล่างซีลเรียบร้อยแล้วเหลือ งานไม้กับไล่ระบบน้ำระบบน้ำจบผมก็จะไล่ระบบไฟละทีนี้ นะครับระบบไฟไว้รอช่างไม้นะ ประมาณนี้แหละนะครับนี่เป็นยังไง สวยใช้ได้เลยนะท่อน้ำผมใช้เป็นท่อแบบนี้นะท่อน้ำผมใช้เป็นท่อ น้ำมันนะครับนี่ ท่อรถยนต์เลย เห็นไหมครับ อยู่บ้านมีก็เลยใช้ตัวนี้ก็เม็ดอยู่ประมาณ 50-60 บาทนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นท่อแรงดันนะท่อแรงดัน ก็จะได้ใช้ทนๆยาวๆเลย นะไม่ต้องใช้ท่อแบบทั่วไปอะไรนะครับท่อน้ำดูดออกมานะ ที่เอามาใช้นะครับน้ำที่เอาเข้ามาก็คือเป็นท่อยางธรรมดานี่แหละนะครับน้ำเข้าส่วนน้ำที่จะเอามาพวกนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ดึงออกมาใช้ แค่นั้นเอง ตอนนี้ก็ประมาณ 50% แล้วนะครับ เดี๋ยว เอาไปวิ่งอีกรอบนึงใส่น้ำหนักนี้แล้วก็จะเอาไปวิ่งอีกรอบนึงว่ามันจะหนักเท่าไหร่หนักยังไงนะเพราะว่าเอาเรื่องอยู่นะครับตัวนี้น้ำหนักนี้ไม่ใช่ย่อยนะไม่ใช่ย่อยเจ้า camper เนี่ยฮะ เจ้า trailer คันนี้ ใช้ได้เลยนะ นี่นะครับ ใส่ถังเรียบร้อยถังเมื่อเอารถลงนะครับ อ๋อนี่มันก็จะเห็นอยู่นิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่าผมจำเป็นต้องเอาต่ำเอาสูงไม่ได้จะเติมเต็มแล้วมัน เขาเรียกอะไรล่ะ มันจะเติมไม่ได้เพราะว่าระดับน้ำมันอยู่สูงถังมันอยู่สูงแล้วที่เติมมันอยู่ต่ำนะผมต้องการให้มันอยู่ข้างนอกอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวลง เอาสายยางออกแล้วก็ปิดฝาไว้ จะนี่ครับเอาสายยางออกแล้ว ชัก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 ออกมาแล้วครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาปิดฝา นะ ปิดฝาใส่ กดไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลดลงดูน้ำหนักว่ามันจะกดลงขนาดไหน นะ แต่น่าจะประมาณ 30-40 โล 80 ในการคำนวณนะครับท่านใดที่เอาลงสุดเลย ในการคำนวณนะฮะ ท่านใดที่รู้สูตรคำนวณนะน้ำ80 ลิตรนะครับมันค่าเต็มถังเนี่ยมัน น้ำหนักมันเท่าไหร่นะครับ โอเคพอ นะ แล้วลองหมุนขึ้นดิมันหมุนยากไหม เดี๋ยวผมลองดู น้ำหนักมันดิ โอ้ก็ไม่หนักมากนะครับไม่หนักมาก แต่ยกนี่ยกไม่ขึ้นนะเดี๋ยวลองยกหัวดูสิยกได้ไหม ถ้าใส่น้ำไปแล้ว ก็ถือว่ายังได้อยู่ใช่ไหมแต่ยังสั่น ใช่ไหม หนักนะครับหนักอยู่แต่ว่าก็ถือยังยกได้อยู่นะก็ถือว่าไม่หนักมาก นะน้ำหนักตัวรถก็ปกตินะครับ ถือว่าโอเคเลยนี่ประตูผมก็ทำไว้ละเดี๋ยวไม่ได้ใส่นะครับประตูเราขึ้นทางซ้ายนะทุกอย่างจะทำกิจกรรมอยู่ฝั่งทางซ้ายหมดเลย นะครับ เพราะว่ารถเราบ้านเราชิดซ้ายใช่ไหมแอบซ้ายทุกอย่างต้องแอบซ้ายหมดเลยนะส่วนทางขวาค่อยว่ากันทางขวาผมจะทำเป็นห้อง เสริมออนิ่งแล้วก็เป็นห้องเสริมออกมาอีกห้องหนึ่งนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ออนิ่งจะมีทั้งสองข้างนะกลางนี้ออกกลางนี้ออกผมไม่เอาฟอกนะครับเพราะว่ามันเทอะทะ มันไม่ได้ใช้ฟอกเท่าไหร่ นะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ EP ที่ 4 นะครับกับเจ้า Trailer Camper นะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบาย